สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสุภากมลชุมอินเลขที่20ชั้นม4รป2ค่ะซาร่าอาดาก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 ้าซาร่าเบอร์นามาซารินาซารินาปันได้เมนจาฮิตบาจูซาร่าเซรารูเมมบันตากาคก้าไนยาคือโกก,กากาค้าไนยาเมนจาฮิตบาจูซายาสังกสซายาเกอปาดากาคก้าไนายาเดี๋ยวเราจะมาแปลกันนะคะ ซาร่าอาดากากาซาร่ามีพี่มีพี่สาวค่ะกาก้าซาร่าเบอร์นามาซารินาพี่สาวของซาร่าชื่อซารินาค่ะซารินาปันไดเมนจาฮิตบาจูซารินาเก่งในการตัดเย็บผ้าค่ะซาร่าเซรารูมเมมบันตากาค้าไนยาเกอร์โกกากาค้าไนยาเบญจาฮิตบาจูซาร่ามักจะดุซาร่ามักจะโดนดุ พี่สาวเมื่อเธอตัดเย็บผ้าค่ะซาร่าซังกาสายะเกอปาดากา,กานางยาซาร่ารักพี่สาวของเธอมากค่ะขอบคุณค่ะ